ขอเชิญร่วมตักบาตรข้าวสารบนเรือไม้สักไม่อดไม่ยากไม่อยากไม่จนสมปรารถนามีโชคมีลาภมีความสุขเจริญรุ่งเรือง วันนี้ข้าพเจ้าได้ทำบุญเรียบร้อยแล้วข้าพเจ้าขอแบ่งบุญให้กับ เรือทองด้วยเธอนะต้นนี้คือบนเรือไม้สักค่ะทุกคน อ่ะ จะเป็น